วันนี้ บรรยากาศหนาวอีกแล้ว นะเดี๋ยวหนาวๆเดี๋ยวร้อนๆนี่เขาเรียกว่าความเป็นอนิจจังของโลกนี้ นะ คนที่มาสวดมนต์นี่ถือว่าเป็นคนมีบุญนะ เคยมีอุปนิสัยของการสวดมนต์มาก่อนตั้งแต่อดีต ถ้าพูดแบบ ให้มันเป็นมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เพราะว่าถ้าเราสั่งสมบารมีแบบไหนเนี่ยเราก็จะ เขาเรียกว่า ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้น ชื่อว่าเราเป็นคนที่ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญเพิ่มเติม นะ เวลาบุญหมดเนี่ย เราต้องสังเกตตัวเองโยม ว่าเรากำลังลงไปสู่โลกธรรมฝั่งที่เรียกว่าฝั่งที่เลวร้าย เพราะโลกธรรมมีอยู่8อย่างฝั่งที่ดีก็มีความสุข มีการมีสรรเสริญ มีลาภมียศ เมื่อบุญมันหมดมันก็จะไปสู่ความเลวร้ายก็คือ มีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญก็มีนินทา มี ลาภก็หมดลาภ มียศก็หมดยศ สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆคืบคลานมาเป็นความเสื่อม นะสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยคืบคลานมาเป็นความเสื่อม นะ